วิธีการคัดลอกแผนงานก็คือไปบริเวณซ้ายบนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปที่อะไรครับ copy copy picture นะฮะแล้วก็เลือกช่วงเวลา นะครับ ในที่เลือก สิบห้า เมษาถึง ให้เลือก สิบห้า เมษาถึง ยี่สิบ สิงหาปี หกหก เราเราก็จะนำแผนงานมาวางตรงนี้เอง มาอยู่บริเวณตำแหน่งนี้แล้วกันซ้ายบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Home ของ Microsoft Word คลิกเพจเลยครับ หรือ Ctrl V นะครับ เราก็จะเห็นแผนงานตรงนี้ กลับไปที่ Excel ที่เราสร้างเส้น S Curve สมมติว่าเราคัดลอกนะครับ วิธีการคือเราก็ไปที่ Excel ที่เขียน S Curve ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับนะหรือคัดลอกด้วยคำสั่ง Copy ตรงนี้มาได้เลย แล้วก็กลับไปที่ Word นะฮะ นะการวางอาจจะ ผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ วางในหน้านี้แล้วก็กดเพจเลยครับ ผมให้เห็นภาพก่อน ซึ่ง เราต้องการนะครับให้ สองภาพนี้มันรวมกันถูกต้องไหมครับ วิธีการคือเราจะให้รวมกันเราก็มาที่บริเวณนี้ บริเวณนี้ของของ S Curve นะแล้วก็เลือกบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นลักษณะผสานให้มันเป็น in front of text แล้วกัน นะฮะ พอเราอย่างนี้เสร็จแล้วก็ย้ายไปอย่างนี้ได้เห็นไหมครับว่าเราย้ายหน้าแบบนี้ได้ เราก็จะได้แผนงาน นะฮะสำหรับการเบิกงวดงานนั่นเองนะครับ ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับ